เปิดภาพสแตนอินพ่อเรืองพ่อริดหล่อจับใจจนโซเชียลแห่ตามหา ต้องบอกเลยว่าไม่ทำให้แฟนละครผิดหวังสมการรอคอยสำหรับละครฟอร์มยักษ์พรหมลิขิตภาคต่อของบุพเพสันนิวาสที่ออนแอร์ไปแล้ว สี่ อี พี และแน่นอนว่ากระแสตอบรับจากแฟนละครดีมาก กวาดเรตติ้งไปได้ถล่มทลายเลยจ้า แน่นอนว่ารอบนี้พระเอกอย่างโป๊ปธนวัฒน์วัฒนภูติก็รับไปเลยคนเดียว สาม บทบาท แต่งานนี้ต้องบอกว่าหนุ่มโป๊ปกินขาดเอาอยู่หมดทุกบทบาททุกคาแรคเตอร์ ถ่ายทอดตัวละครออกมาได้ชัดเจน จนคนดูแอบเทใจไปให้พ่อเรืองทำเอาหนุ่มโป๊ปยังแอบน้อยใจว่า คนแสดงคนเดียวกัน แถมพ่อริดยังเป็นพระเอกอีกด้วยนะ ล่าสุดทำเอาแฟนละครฮือฮาเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง โพสต์คลิปวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำละครพรหมลิขิตตอนที่สี่ ซึ่งเป็นฉากที่สี่พี่น้องแห่งบ้านวิสุทธิสาครกำลังพูดคุยทำข้อตกลงกัน โดยฉากที่พ่อเรืองต้องเดินผ่านพ่อริดก็ต้องใช้นักแสดงแทนหรือสแตนอินในการเดินผ่านกล้องแทนทว่าจังหวะที่สแตนอินพ่อเรืองเดินผ่านกล้อง ก็ทำเอาแฟนละครกรี๊ดสนั่นเพราะโดนความหล่อของหนุ่มสแตนอินคนนี้ตกเข้าเต็มๆ จนแห่ขอวาร์ปกันรัวๆ แถมก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังเคยให้สัมภาษณ์ในรายการรู้ไหมใครโสดว่า ตนเองเป็นครูสอนดนตรีไทยให้กับเด็กประถมและเด็กมัธยม เครื่องดนตรีที่สอนได้แก่ฆ้องวง กลองแขกและระนาดสำหรับเครื่องดนตรีที่ชอบที่สุดคือระนาดนั่นเอง